สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้เรามาทำ pick a deck กันนะคะ หัวข้อ เรามาดูสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ มีไพ่สองกองให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่งกองนี้ แล้วก็กองที่สองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง ทำสมาธิแล้วก็เลือกไพ่กันได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ความรักของคุณ ในตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ Knight of Wands The Tower Judgment ว้าว The Sun มีแต่ไพ่ Major Arcana ทั้งนั้นเลยนะคะ สามเหรียญ สถานการณ์ความรักนะคะของ ชาวกองที่หนึ่งนะคะ บางคนบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ ได้เริ่มต้นนะคะ ในความรักนะคะ เหมือน คุณจะได้พบรัก หรือว่าคุณจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนขึ้น แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ แบบที่คุณก็ไม่คาดฝันเหมือนกันว่า เออ อ้าว เขา ชัดเจนกับเรานี่นานะคะ เขา ให้ความชัดเจนกับเราแบบที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าคุณจะได้รับนะคะ คุณจะได้รับความชัดเจน พวกคุณจะได้เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ The Sun นะคะ เป็นพระพระอาทิตย์นะคะ สาดแสงนะคะ เป็นพระอาทิตย์ให้แก่กันและกันนะคะ แล้วก็ อาจจะมีการพูดคุยนะคะ พูดคุย ทั้งตัวคุณเองแล้วก็ ครอบครัวของคุณก็ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนที่มันจะซีเรียสมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งบางคนบางท่านนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ เป็นรักทางไกลนะคะ มัน แต่นะคะสุดท้ายนะคะพวกคุณนะคะ คุณอาจจะได้รับการเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ คุณจะได้รับการเซอร์ไพรส์ว่า เขาจริงจังกับคุณนะคะเขาอาจจะ ขอคุณเป็นแฟนขอคุณแต่งงานแบบที่คุณไม่คาดฝันมาก่อนก็ได้นะคะ เขามีความชัดเจนกับคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะชาวกองที่หนึ่งความรักดีสดใสนะคะ สำหรับนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าสถานการณ์ความรักของคุณนะคะในช่วงนี้นะคะเป็นอย่างไรไพ่อยากบอกอะไรนะคะเกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ ว้าวสิบเหรียญ รักที่มั่นคงมากๆแล้วก็การเงินดีครอบครัวอบอุ่นรักกันดีนะคะ King of Wands นะคะแล้วก็ เจ็ดเหรียญ ว้าว สองถ้วย แปดดาบ พวกคุณนะคะมีความรักนะคะมีความรักที่มั่นคงต่อกันมากๆเลยนะคะ เฝ้าฟูมฟักนะคะทนุถนอมความรักนะคะของพวกคุณนะคะ จนแบบ คือเหมือนลุ่มหลงเหมือนคลั่งรักกันมากๆเลยนะคะสองถ้วยมาคู่กับอ่าแปดดาบนะคะความ ความรักความคลั่งรักมากๆนะคะคือ เอ่อ แต่ว่าลุ่มหลงก็ก็ไม่เชิงนะคะ คือรักมากมีความปรารถนาดีให้แก่กันมีความรักความโรแมนติกให้แก่กันมากๆนะคะ เฝ้าถนอมฟูมฟักให้แก่กันนะคะ พวกคุณนะคะเฝ้าถนอมความรักนะคะ ที่มัน มีความสุขนะคะในการที่เห็นความรักของพวกคุณ เจริญเติบโตนะคะ อย่างงดงามเลยทีเดียวจนไกล บางคนบางท่านอาจจะกลายเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วนะคะ เป็นความรักที่มั่นคงมากๆแล้วก็เป็นคู่ที่ส่งเสริมกันมากๆเลยนะคะ เป็นคู่ที่ส่งเสริมกันในเรื่องของการเงินนะคะอยู่ด้วยกันแล้ว มีแต่ความมั่นคงในชีวิตมีแต่ความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองผลิดอกออกผลนะคะ นอกจากนั้นแล้วความรักก็ดีมากๆด้วยนะคะ รักกันมากมีความโรแมนติกต่อกันมากรักกันหลงกัน มีความคลั่งรักมากๆเลยนะคะครอบครัวสรุปนะคะ ครอบครัวอบอุ่นรักกันดีนะคะ ความรักดีมากๆเลยนะคะ ชาวกองที่สองนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ